มามาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ บรรยากาศดีดีมื้อนี้ อากาศเย็นคือฝนสิตกเลยพี่น้อง มาแซ่บๆ แจ่วมะเขือเลน ทอดหมูกระเทียม ลวกผัก มาเด้อ มาเด้อ สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ แซ่บๆ เด้อจ้า
สบายดี
หมดทุกผู้ทุกคน
สบายดีคือกัน
เชียร์แรงใจทุกกำลังใจเนาะ
สบายดีเด้อ
มามา กิน ตื่นมาก็กิน คนเฮา บางเทื่อก็กินสองเวลา บางเทื่อก็กินสามเวลา เอาแต่ว่าอยากเนาะ เอาแต่ความต้องการของเฮา เฮาอยากยามใดเฮาก็กินยามนั้น <laughs> มาแซ่บๆ นางน้อยทำกับข้าวให้แม่กิน
เบิ่งสิเปิดให้ อยากเห็นโทรทัศน์ก็อยากทูดนี่ ทูดนี่
ปล่อยปล่อย เพิ่นติดได้ ติดนางน้อยก็ติดได้ ติดแม่ก็ติด ยืมให้ยืมหมด เมื่อคืนนี่นอนนำแม่ ตื่นมารอบดึกผัด นอนนางน้อยเพิ่น คืนนี่นะ หมุนแขน บ่ได้หมุนแขนนี่บ่ได้ให้
แม่
อ่ะ ของอ้ายเอาอะ
ให้มันเบิ่งก่อนมันสูด
ป้อนข้าวกินแล้ว
เดี๋ยว
อิ่มแล้ว
เออ สาว สาว
กินข้าวหลายเด้อมื้อเช้า กินเมื่อกี้ ป้อนเนื้อบ่กิน ป้อนเนื้อหมูบ่กิน
ผักหอมป้อม ผักชี มาเยอะผักชี
หมดละได้ไหม
เนาะ
กินหมดก่อน
โอ้ เบื่อมันใหญ่เนาะ
เดี๋ยวมา มา
กินข้าว
เบื่อมันใหญ่มันก็บ่เบิดเลยเนาะ เอาป้อมไงเราหวานก่อน เผื่อมันง่ายอยู่
ออกเลย
ออกแล้วเราผักชีแล้วคือมัน เผื่อมันง่ายทำเนี่ยเราเบิดก่อน
ผมงานกับบ่พอไปสิกินมันเขาคือ
เนาะ ทางบนมาเพิ่นมักได้ผักชีนะ
ไอ้ที่ปลูกไงข้างนี้
เนาะ คืออะไรครับ
เอาอึบ่มาปลูกใส่ได้เคลื่อนพอได้เก็บกินไหมวะ
มีเลยนะไหนมัน
แม่อึเด้แต่อ้นซื้อให้นะ
เราปลูกไว้แห้ง
บอกเลยรู้
ไปปลูกอ่ะ
ยังไม่ทันปลูก
เอามาปลูกน่ะ เด็ดยอดมันเลย
ฮะยังยอดยังเบื่อกันปลูกให้เอาหมากก็เป็นการยอดมัน ได้เลย
ทั้งได้กินยอดทั้งได้กินหมากค่ะแล้ว แล้วเนาะ
มันจะเป็นแต่บ่ได้ยอดมันหมากมัน เป็นใช่ปะ
อ้าว เด็ดยอดนั่นได้ให้มันแตก บ่เด็ดยอดมันบ่เป็นนะ
ก็นะ
ถ้ามันแตกหลายเครื่อง
จะได้เสื่อมตอนมันนะ
หน่วยมันคือเดียวแต่อยากให้หน่วยมันใหญ่เลยอยากให้มัน
เขาเล็กเขาก็เล็กแต่เดียวจริงเขาเล็กตลอด
เครือหนึ่งเอาจากหน่วยก็แม่สองสามหน่วยก็พอแล้วเนาะเครือหนึ่งค่ะ
เขาไปเอาหน่วยลายนะ
เขาเล็กแต่เดียวอย่างเล็ก ที่แรกก็หมักมู่เนี่ย เล็กแต่เดียวไปเล็กตลอดก็เฮ้ยมันเป็นหมาก
กะมันเป็นหมากก็เครือหนึ่งสองสามหมากแล้วก็เด็ดเนาะมันค่ะ
เออเครื่องหนึ่งบ่ให้มีอะไรมา
หน่วยน้อยมันปิดออกเบิด
เออนั่งหลังก่อน ปลูกเลยได้มาละไปปลูก หาพวกคุณเพราะ
นี่ก็ปลูกจะ3 ซุ้มกับมันนะ
แรงควรบ่ได้
แบบเอาในเชอรี่ใส่เนาะ
ที่บ้าน ที่บ้านในพัก
เอาในเชอรี่ใส่คุดอีกตัวหนึ่ง คุดเชอรี่
เบื่อพุดแล้ว ข้ามกลับไปเปิดน้ำมันเกิดมันคนอย่ามาถูกหน่อยถูกน้ำ
เนื้อถุงน้ำก็รอจอดอยู่พี่
ก็มันยากมันขังยาก
รอจอดอยู่พี่เลยจะเขาไปจอดในอยู่หันจะดึงซ้ายมาซ้ายมันถึงอยู่โอ้จอดอยู่ทางกันยังได้จอด
บ่มันถอยทาง
ต้องเขามา
มันจะเก่าเก่าแล้วจอดทางกันยังไม่เข้ามาเปิดน้ำที่เก่า น่าไปผมมาซื้อเอาน้ำน้ำแรงเนาะ น้ำไม่อยากผมไม่อยาก
แดดแต่บัดนี้
ขอซื้อ
แดดออกละ
คุ้มคือฝนตกนั่นแหละ
เช้าทุ่มทุกคนสิตก
นิบได้เท่าเนี่ย
นิดบ่
อืม มาพาครั้งนี้เอาไปซื้อน้ำมันมาทอดหมู นิบหน่อยนึง
เอาผมแซ่บผมหน่อย
เออมันเกิดเองมัน โอ้โห
ดอกมันเลยมัน
ดอกเขาก็เป็นคล้ายกันแบบเก็บรวม นี่เนี่ยเออไม่
เขาวานน่ะนะ
แฟนเก่า
ผมเขามาขายตลาดเขาวาน
ผมยังไงแล้วเนี่ย
น้อยๆแบบนี้ น่าจะเสียจ้าอะไรแบบนี้ อันนั้นที่นั่งกินอยู่โต๊ะ ไม่ได้แหลกไร
เนาะ พอดีเลยฮุบเลยอ่ะ
ฮุบไปละ
อยากได้เหรอ เอาไปกินที่โต๊ะไปหน่อย
เขาจักเครื่อง แบบ
มาจากเครื่องของน้าคนทุกคน จากผัก
ผักก่อนก็ได้เป็นยังไม่น่าพอเท่าไหร่ แล้วเวียกในเฮือนต้องไปเอา
เหรอ เดี๋ยวไปเริ่ม มีเรียกไปเลยเด้ เดี๋ยวจะไปก็ได้มันจะไปหัดให้หา มันจึงไว
ต้องก่อนสมาลินพี่บ่
ใช่ไหม
เพราะอย่างเขาเมื่อพูดมันถึงอยู่แล้ว เพิ่มเฮียนเฮือนไม่อยากให้เราแล้ว อืม
เมื่อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ได้เมื่อหันน่ะ
อืม
บ่แม่นว่าสิเมื่อเอาสิมาเลย
ไม่แล้วจะเห็นเมื่อเอาก็คือมาอยู่แล้วเนี่ยคนอยู่ไปเลยเห็ดอยู่ไปแหละ
งาไป เราเถิดอย่าคอยแฮม
แบบที่ไม่นี่โทรไปเฮ็ดเรื่องจะพูดมันก็บ่แม่นแล้ว ผมเป็นบ่นั่นดอกมันขึ้นไปเองแล้วไอ้มันบ่ใช่แบบนั้นดอก
บอกแล้วก็เมื่อ เราก็บ่ใส่ดอกเฮาเมื่อแล้วเฮาก็เฮ็ด
นะพี่น้อง
เรา
เออ ไปจะได้อ่ะ
เรา เฮ็ดบ่ได้ดอกเราฮะ
อยากให้ต้มให้เนยยังนะมันกระเทือนดังหั่นนะ
เออบ่อยากให้ก้มหลาย อืม
น้องบ่อยากให้เฮ็ดอิหยัง
พูดสไลด์อย่างเดียวมา อย่างห้าได้สไลด์กัน ทูดบ่ขึ้นเด้เพิ่นไปทูดลงเบิดแหละ เขาทูดขึ้นไป เราก็ดึกขึ้น
หมอไปจะเฮ็ดแบบแตะบัดเดียวแล้วมันไปแล้วนะสัญญาณมันจะค้างไงจะเข้าใจแล้วอืมหมอคอยพูดก็เดี๋ยว <laughs> มันไปประทับใจแล้วก็แห้งเข้าแห้งเข้า
อย่างห้าแล้ว
อย่าให้นะ
หมด
อย่าให้ดึกกินนะ
อืม
<laughs> อย่าให้แล้วก็ดึกกินนะ
บ่สบายผู้ใหญ่เล็กน้อย มันอยากให้อยากนึกอยู่เลย
อ่านคือโตแล้วเมฆเลย
แบบมันบ่ได้ทางใจมันเด้ หืน คือคลิปเด็กน้อยไปซื้อกระแลมนะ มันยิงเงินให้เขายิงให้มันเนาะ แต่ก็มันจับเอาแต่ทกคืนมันจับเอาแต่ทกคืน
อืม
มันบ่เอามันเตะบัดเตะตู้เอามันน้อยมันนี่มันนี่นะมันน้อย
เฮ็ดหายสิล่อมันหา
รอมัน
ก็ให้จะหาย
มันไม่ได้ห้ามหน้าปุ้งปังปุ้งปัง โอ้ว่ะ
<laughs>
หายก็เลือกใจ
นอน <laughs> เอาไปกินเนาะ เออไปแล้วยับเอาก็เตือนได้ดื้อมันก็สู้ว่าเอาแขนอีนเมียดเอาขาเอาขากายไว้เออ <laughs> ต่อขาด้วยไก่ขาไว้
อืมอะไรจ้า
อืม อืม
เบิ่งลูกเบิ่งให้แม่เลย เบิ่งเบิ่งก็ได้
อืม หอม
อืมทำไม คลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่องแม่มอนพากินมาเที่ยวเลยจ้า
ลากกัน
บาย